โอเค เดี๋ยวระวังรถนะ แล้วเรากลับมาอีกทีนึง ดูคราวนี้จะไม่มียุงบนรถละ
ทำไมอ่ะโดนอะไรอ่ะ
อ๋อ เอานี่มาครับกยสิบห้าเห็นเขาว่า
ทำตามคลิป <laughs>
<laughs> ลองเล่นดู
อ่าเนี่ยนะ ยาสีฟัน
ใช่คล้ายๆกัน
ยาสีฟันใช้ได้ยาสีฟันยาสีฟันสูตรเย็นอ่ะ
นี่ติดเลยอ่ะ
ใช้ผ้าเหรอ
เออเดี๋ยวเอาผ้าดีกว่า เดี๋ยวผมลอง
ออกไหม
นี่นอกเลยเหนียวหนึบนุ่มหนับเลย มา ถอยทับถอยทับกลับบ้านกลับบ้าน
ออกไหมอะ
เออได้แล้วเอาหน่อย ไปไปบ้าน กลับบ้าน